สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องมอมอเล่คลิปนี้ก็มาติดตามความปังของชัชชุอรโมกศรีกันอีกแล้วครับ ซึ่งเมื่อคืนอย่างที่เราได้รับชมได้เชียร์กันไปเลยนะครับ กลับมาเปิดลีกตุรกี ชัชชุอรหรือว่าจะเป็นเพียวก็ตามสาวไทยของเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ โดยเฉพาะชัชชุอรทำ top score เปิดลีกอีกแล้วครับ ซึ่งความปังของชัชชุอรนั้นยังไม่หมดอยู่แค่นี้นะครับ เมื่อมาดูสถิติการรับบอลแรกของชัชชุอร เมื่อคืนโดนคู่แข่งนิลูเฟอร์ เสิร์ฟจี้กว่า สี่สิบเก้า ลูกครับ ซึ่งถือว่าเกือบครึ่งร้อยลูกไปเลยนะครับ เยอะมากๆเลย ก็แน่นอนนะครับที่ลูเฟอร์เขาก็ต้องทำลายเกมรุกของบุ๋มบิ๋มอยู่แล้ว ก็เลยมีการเสิร์ฟจี้รัวๆ แต่ไม่สามารถทำอะไรบุ๋มบิ๋มได้นะครับ เปอร์เซ็นต์การรับดีงามมากครับ รับดีไป ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และรับดียอดเยี่ยม สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีงามมากๆครับ นอกจากนี้ยังทำแต้มไป top score ยี่สิบเอ็ด แต้ม การเสิร์ฟจี้ทำลายบุ๋มบิ๋มไม่ได้เลยนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับบุ๋มบิ๋มแข็งแกร่งจริงๆ